สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีครับจังหวัดปราจีนบุรี นะด้านหน้าธาราครับก็คือทางเข้ามา จากถนนหลักเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ครับ ประมาณสองกิโลเมตรนะครับจากถนนสามศูนย์สี่เข้ามา ทางเข้าแปลงครับเราจะเปิดจากจุดที่ธารายืนอยู่ตรงนี้ครับเปิดถนนสาธารณประโยชน์ลูกรัง เข้าไปครับ ถนนนี้เปิดกว้างหกเมตรนะตามนี้เลยนะครับตามเสาไฟเข้าไป นะตามเสาไฟเข้าไป นะเข้ามาประมาณ สามสิบเมตรครับถึงแปลงของเรา แปลงนี้เราแบ่งขายกับลูกค้าครับราคา ไร่ละ สี่แสนหกหมื่น บาทครับ แบ่งขายกับลูกค้าราคาไร่ละ สี่แสนหกหมื่น บาท มีอยู่สองแปลงครับ สองฝั่ง ฝั่งนี้เนื้อที่หกไร่หนึ่งงานสามสิบหกตารางวาครับ ฝั่งนี้เนื้อที่หกไร่หนึ่งงานสามสิบหกตารางวา นะฝั่งขวามือครับ ก็ติดถนน สาธารณประโยชน์ลูกรังครับเราจะปรับปรุงถนนตรงนี้นะครับให้เป็นลูกรังให้กับลูกค้า นะเข้าออกสะดวกครับไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมเลยนะเป็นที่ท้ายหมู่บ้านครับนะปัจจุบันนะครับเขาปลูกหญ้าเนเปียนะครับสำหรับเลี้ยงฟาร์มนะครับฟาร์มวัวฟาร์มกระบือ เนี่ยเรามีการดันแนวไว้แล้วนะครับมีการลงสอบเขต เรียบร้อยครับ ถนนตรงนี้จะตรงไป เนื้อที่หกไร่หนึ่งงานสามสิบหกตารางวา จากตรงนี้ไปศูนย์ราชการประจำอำเภอกบินบุรีครับ ที่ว่าการอำเภอ นะศูนย์การศึกษาเขตครับ สถานีตำรวจศาลจังหวัดกบินทร์อัยการนะฮะระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร มาเลือกได้เลยครับ ฝั่งขวาหกไร่หนึ่งงาน ฝั่งขวาหกไร่หนึ่งงานสามสิบหกตารางวาครับ ฝั่งซ้ายเนื้อที่ สี่ไร่เก้าสิบสามตารางวา สี่ไร่เก้าสิบสามตารางวาฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายครับสี่ไร่เก้าสิบสามตารางวาครับได้ติดสาธารณประโยชน์สามด้านเลย นะฝั่งนี้ครับติดสาธารณประโยชน์สามด้าน นะส่วน ฝั่งขวาของธาราครับติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้าน
แค่กับมันแห้งมือแรงปล่อยพ่อนจะสิบห้ามันแห้งมันยังพ่ออยู่หมู่บ้านนี่มาซ้ำอีกที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกผมกลางเต็นท์เอาอยู่อัญญะเลยฝนก็จะมาหมู่บ้านเปียกปัดหมู่บ้านนี่ ว่าเป็นไหนผ้าใบดีมาเอาหุ้มมาโอ้ยอีกเต็ม
เนี่ยครับฝั่งหกไร่ครับติดถนนสองด้านครับ ก็คือทางที่เราจะเทลูกรังเข้ามาฝั่งนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้ครับตัดขึ้นไป ติดถนนสองด้านนะถนน ขอบนะถนนกว้างหกเมตรครับตรงนี้ จากตรงนี้ไปตลาดเมืองเก่าครับ ไปสถานีรถไฟกบินทร์บุรีระยะทางประมาณ ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นครับ ครับสนใจฝั่งไหนครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับ ฝั่งหกไร่หนึ่งงาน หรือว่าฝั่งสี่ไร่ นะฮะก็ลองแวะมาชมได้ครับนู่นเลยนะครับติดขอบแล้วก็ไปชนกับ แนวรั้วของบ้านหลังใหญ่ๆตรงนู้นเลยครับเดี๋ยวธาราพาเดินไปดู ครับทำบ้านพักอาศัยทำบ้านสวนครับปลูกทุเรียนปลูกพืชผักได้เลยครับแปลงนี้ นะฮะปัจจุบันครับ เขาก็เลี้ยงฟาร์มนะเป็นฟาร์มวัวฟาร์มกระบือ นะฮะปลูกหญ้าเนเปีย นะครับคอก นะนู่นเลยนะครับมองเห็นวิวเขา ตรงนั้นเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ถ้าเราขึ้นไปตามถนนสามศูนย์สี่ครับก็จะไปขึ้น อุโมงค์ทับลานครับผ่านไป ปักธงชัยขึ้นโคราชนะซึ่งจากตรงนี้ไปโคราชนครราชสีมาครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นะครับแนวเขตแนวรั้วเลยนะครับ แนวเขต ฝั่งหกไร่ มาชมตอนนี้ครับเคลียร์ริ่งไว้ต้อนรับลูกค้าเรียบร้อย นะ นะครับบ้านเรือนเต็มเลย ฝั่งหกไร่นะครับตามแนวขอบตรงนี้ไปเลยนะ ครับสนใจแวะเข้ามาชมได้ครับแปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากถนนสี่เลนถนนสามศูนย์สี่ ครับอยู่ไม่ไกลจากตลาดเมืองเก่ากบินทร์บุรีครับ จากตรงนี้ออกไปองค์การบริหารส่วนตำบลกบินก็ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้น อยู่ใกล้โรงเรียนกบินทร์บุรีวิทยาครับ จากตรงนี้ไปโรงเรียนกบินวิทยาระยะทางประมาณหกกิโลเมตรไปหน้าเครือสหพัฒน์ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรครับ ตลาดหน้าเครือก็มี แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องไปถึงตลาดหน้าเครือครับเราไปตลาดเมืองเก่า นะออกไปตลาดเมืองเก่าก็ระยะทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ หกไร่หนึ่งงาน นะครับ ติดถนนสองด้านสวยงามนะถนนสาธารณประโยชน์สองด้านเลย ซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ครับ จากตรงนี้ออกไปตลาดขุนวิชัยครับ ตลาด ติดถนนสามศูนย์สี่ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร จากตรงนี้ไปที่ว่าการอำเภอกบินทร์บุรีครับไปศูนย์ราชการประจำอำเภอกบินทร์บุรี สถานีตำรวจศาลอัยการ ศูนย์การศึกษาเขตครับระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสถานีรถไฟ กบินทร์บุรีครับสถานีรถไฟสายตะวันออกครับจากหัวลำโพงไปสิ้นสุดที่ด่านปอยเปตตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะจากตรงนี้ออกไป ห้ากิโลเมตรครับถ้าอยากไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งข้างทางของรางรถไฟครับ ก็นั่ง วินมอไซค์ไปขึ้น รถไฟที่สถานีรถไฟกบินทร์บุรีจากตรงนี้ออกไปเพียงห้ากิโลเมตรครับ ไปเที่ยวตลาดโรงเกลือหรือจะไปซื้อเสื้อผ้าที่ประตูน้ำกรุงเทพครับไปรถไฟสะดวกราคาประหยัดด้วย นะครับ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะ จากตรงนี้ขึ้นเขาปักนะฮะไปจังหวัดนครราชสีมาครับโคราช ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ครับไปหาดบางแสนระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีครับ ระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรครับไปพักโรงแรมแคนทารีกบินทร์บุรีระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรเช่นกันครับ จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรี ระยะทางประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรจากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับ ระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตรไปเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร ไปตลาดหน้าเครือครับระยะทางประมาณหกกิโลเมตรจากตรงนี้ไปโรงเรียนกบินวิทยาครับระยะทางประมาณหกกิโลเมตร ครับวันนี้ธาราพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมนะถนนเป็นถนนลูกรังเข้ามาครับเป็นที่ท้ายหมู่บ้าน นะธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ครับสนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหก ธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาทุกท่านเข้าชม ที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ ธาราปักหมุด location ครับไว้ใต้คลิปวิดีโอครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับชม สภาพแวดล้อมนะครับผ่าน หมุด นะผ่าน map นะฮะลองกดเข้าไปดูนะครับ สภาพแวดล้อมใกล้สภาพแวดล้อมข้างเคียงใกล้เคียง นะตรงนี้ครับ ธารากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ วันนี้ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับโชคดีมีชัยคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จดังตั้งใจหวัง โชคดีมีชัยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทอง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นครับประกอบ กิจการค้าขายอะไรครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่อง ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ประกอบกิจการทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้ราบรื่น เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ